ท่านอยากให้เขาเรียนรู้งานบริหารให้เร็วที่สุด เพื่อเขาจะได้ดูแลกิจการต่อจากท่าน โดยที่ผู้ถือหุ้นให้การยอมรับ คำพูดของปราการทำให้ปานตะวันรู้สึกแปลกๆ ยิ่งนึกถึงอาการป่วยของท่านแล้ว คิดว่าท่านน่าจะเป็นอะไรที่หนักหนาแน่ๆ ประพลยืนกรานคำเดิม ตราบใดที่พ่อยังมีผู้หญิงชั้นต่ำคนนั้นอยู่ด้วย เขาไม่มีวันกลับไปที่นั่น ฉันอยากจะอธิบายเรื่องคุณพรให้แกฟัง ไม่จำเป็นผมรู้จักผู้หญิงชั้นต่ำพวกนี้ดี คำพูดของประพลที่พูดถึงผู้หญิงชั้นต่ำอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้ปานตะวันอึดอัดทนฟังต่อไม่ไหวขอตัวกลับก่อนยกมือไหว้ลาปราการแล้วลุกออกไปประพลรู้ตัวว่าสิ่งที่ตนเองพูดกระทบความรู้สึกของเธอก็มองตามตั้มที่ยืนจ้องอยู่เห็นเธอเดินแยกไปจากกลุ่มของประพลจัดแจงจะเดินตามแต่มินจูเข้ามาขวางไว้บอกว่าเวทีพร้อมแล้วให้ไปเดี๋ยวนี้แล้วลากแขนเขาให้ไปตามทางด้านประพลบอกพ่อว่าไม่กลับให้ท่านเลือกเอาระหว่างเขากับผู้หญิงคนนั้นวันนี้ผมมีทางของผม ผมจะประสบความสำเร็จด้วยตัวเองไม่ต้องไปเดินตามรอยเท้าใครพูดจบเขารีบเดินตามปานตะวันไป นันทิตาเห็นปานตะวันเดินผ่านหน้าตนเองไปทางชายหาดรีบโทรบอกทวีศักดิ์ให้รีบมาจัดการเธอเรื่องจะได้จบๆแล้วเดินยิ้มเข้าไปในงานเลี้ยงมั่นใจว่าคราวนี้นางเด็กชั้นต่ำนั้นไม่มีทางรอดเงื้อมมือไปได้แต่แล้วต้องหุบยิ้มแทบไม่ทันเมื่อเจอระพีพรยืนอยู่ตรงทางขึ้นไปที่สระน้ำของโรงแรมปรีเข้าไปด่าว่าต่างๆนานาว่าเป็นผู้หญิงชั้นต่ำเป็นโสเภณีไม่พอยังเที่ยวแย่งผัวคนอื่นอีกด้วย ระพีพรไม่อยากยุ่งด้วยหันหลังเดินหนีนันทิตาสั่งให้หยุดเพราะยังด่าไม่สาแก่ใจแต่เธอไม่ยอมหยุดเดินลิ่วนันทิตาตามไปกระชากแขนมาตบ ระหว่างที่ปราการเดินตามอานนท์เพื่อกลับไปหารพีพรเห็นประพลร้อนรนตามหาปานตะวันไปทั่วก็อมยิ้มอานนท์เห็นสีหน้าของท่านถามว่ามีอะไรท่านส่ายหน้าไม่มีอะไรแล้วพากันเดินต่อไปถึงจุดที่นัดไว้กับรพีพรแต่เธอไม่อยู่กวาดตามองหาก็ไม่เห็น ปราการเดินไปดูที่ชายหาดได้ยินเสียงนันทิตาด่าทอรพีพรอยู่ไม่ไกลรีบเข้าไปหาเห็นนันทิตาเงื้อมือจะตบรพีพรปรีไปคว้ามือไว้สั่งห้ามทำอะไรเมียของตนไม่อย่างนั้นจะไม่ไว้หน้านนท์อารบกวนพาคุณพรไปส่งที่โรงแรมหน่อยส่วนคุณมาคุยกับผม ปราการว่าแล้วดึงมือนันทิตาแยกไปอีกทางระพีพรมองตามหน้าเครียดครู่ต่อมาปราการพานันทิตามายังมุมสงบแถวชายหาดขอร้องให้เธอช่วยพูดกับลูกให้กลับไปทำงานที่เกาหลีไม่ใช่มาทำอะไรไม่ได้เรื่องที่นี่ ฉันไม่มีทางปล่อยให้ลูกกลับไปหาคุณ และต้องอยู่ภายใต้อำนาจของอีกะหรี่นั่นหรอก นันทิตาไม่ได้พูดหยาบเหยียดแค่กับระพีพรเท่านั้น ยังพรานด่าว่าปราการอีกด้วย เขาทนไม่ไหวสั่งให้เธอหยุดก้าวร้าวเดี๋ยวนี้ เธอลอยหน้าท้าทาย ถ้าไม่หยุดจะทำไม คุณก็น่าจะรู้ว่าทำไม ไอ้ที่มีกินมีใช้อยู่ทุกวันเนี้ย ก็เพราะคุณยังเป็นแม่ของลูกผมอยู่ แต่ถ้าผมหมดความอดทน ต่อให้คุณมีลูกให้ผมอีกสัก100 คน ผมก็ไม่แล นันทิตารู้ตัวว่าต้องพึ่งพาการเงินของเขาก็เลยไม่อาละวาดอะไรอีก ถามอย่างไม่อ้อมค้อมว่าถ้าเธอทำให้ลูกกลับเกาหลีได้จะได้อะไรเป็นรางวัล ปราการยิ้มเหยียด เพราะรู้เช่นเห็นชาติว่านันทิตาเห็นเงินสำคัญกว่าทุกสิ่ง แม้แต่ลูกตนเอง ย้อนถามเธอว่าอยากได้อะไร เธอจะเอาเงิน100 ล้านบาท พร้อมหุ้นทั้งหมดที่เขาต้องยกให้ลูก และต้องให้นางเมียชั้นต่ำของเขาออกไปจากชีวิตเขา100 ล้านผมให้คุณได้อยู่แล้ว ส่วนหุ้นผมต้องยกให้ลูกอยู่แล้วเหมือนกัน แต่เรื่องคุณพรผมไม่เลิก ถ้าคุณไม่เลิกก็อย่าหวังเลยว่าตาพลจะกลับไป เพราะต่อให้ฉันเกลี้ยกล่อมยังไง ถ้ายังมีนางนั่นตาพลก็คงไม่ยอมกลับไปใช้สมองของคุณที่น่าจะมีเหลืออยู่บ้าง ไปคิดดูก็แล้วกัน ฉันทำได้แค่นี้ ส่วนเงิน100 ล้าน คุณก็ต้องให้ฉันตามข้อตกลง เพราะที่เหลือฉันไม่ผิด แต่คุณไม่ยอมเอง นันทิตายิ้มเจ้าเล่ห์ก่อนเดินจากไป ปานตะวันเดินทอดอารมณ์อยู่ริมหาดเพียงลำพัง ถูกสมุนของทวีศักดิ์มาดักฉุด เธอพยายามต่อสู้ดิ้นรนและร้องให้คนช่วย แต่สู้แรงผู้ชาย3 คนไม่ไหว ถูกจับตัวได้ในที่สุด ประพลเดินหาปานตะวันมาตามชายหาด ได้ยินเสียงเธอร้องให้ช่วย เธอรีบวิ่งไปยังต้นเสียง เห็นสมุนของทวีศักดิ์กำลังเอาตัวเธอไปที่ถนนเลียบชายหาด เร่งฝีเท้าตามปัทมายืนอยู่อีกมุมหนึ่งของถนนเห็นปานตะวันทั้งที่ทั้งร้องทั้งดิ้นถูกชายฉกรรจ์พาตัวขึ้นรถ ทีแรกจะเข้าไปช่วย แต่พอนึกได้ว่าเธอเป็นคู่แข่งแย่งประพลก็หันหลังเดินหนีไปหน้าตาเฉย ประพลวิ่งตามมาจากอีกทางหนึ่ง เห็นรถของสมุนทวีศักดิ์แล่นออกไปแล้ว หันซ้ายหันขวาหาตัวช่วย เห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเสียบกุญแจคาไว้ ตัดสินใจคว้ามอเตอร์ไซค์ไล่ตามรถของสมุน จากนั้นไม่นานรถของสมุนเลี้ยวเข้าไปจอดที่บ้านริมทะเลหลังหนึ่ง ห่างจากโรงแรมพอสมควร สมุนอุ้มปานตะวันออกจากรถ เธอยังฤทธิ์เยอะ พยายามจะวิ่งหนี สมุนตามไปคว้าตัวมาตบอย่างแรงจนล้มคว่ำ ทวีศักดิ์ที่รอท่าอยู่ไม่พอใจสมุนคนนั้น ต่อยเปรี้ยงฐานทำของของตนช้ำ แล้วนั่งยองๆข้างเธอ เป็นไงบ้างจ๊ะปานตะวัน เดี๋ยวคืนนี้ก็ต้องเป็นเมียฉันแล้วนะ หญิงสาวไม่ยอมง่ายๆลุกขึ้นวิ่งหนี สมุนกรูกันล้อมหน้าล้อมหลังเธอไว้ ทวีศักดิ์สั่งให้สมุนเอาตัวเธอไปไว้บนห้องนอน เธอทั้งดิ้นทั้งถีบ แต่พวกมันไม่สะดุ้งสะเทือน สุดท้ายพวกมันลากเธอเข้าไปในตัวบ้านจนได้ ประพลคลาดกับรถของคนร้าย พยายามขี่วนหาแต่ไม่เจอ เพราะมันเอารถไปจอดแอบแอบ สมุนลากปานตะวันไปโยนไว้บนเตียงในห้องนอน ทวีศักดิ์ที่เดินมาสั่งให้สมุนออกไปก่อน เธอพยายามอ้อนวอนให้เขาปล่อยเธอไป แต่เขาไม่ยอมถึงอย่างไร คืนนี้จะต้องเผด็จศึกเธอให้ได้ เพราะรอมานานมากแล้ว จากนั้นเอามือลูบไล้ไปทั่วตัวเธอก่อนจะกระชากเสื้อขาด เขาหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพเธอ เสื้อผ้าหลุดลุ่ยส่งไปให้ผู้สมรู้ร่วมคิดดู นันทิยาเห็นแล้วก็ยิ้มสะใจที่กำจัดนางเด็กชั้นต่ำไปพ้นจากลูกชายตัวเองได้ พวกสมุน3คนนั่งรออยู่หน้าบ้านพักไม่มีอะไรทำ ลูกพี่ก็เลย ใช้ให้หนึ่งในสมุนไปซื้อเหล้ามาดื่ม ลูกน้องเตือนขืนนายเรียกแล้วไม่อยู่ได้ซวยกันแน่ ไม่หรอกเว้ย ตอนนี้คงกำลังไต่ขึ้นสวรรค์ ลูกพี่ว่าแล้วหัวเราะชอบใจ ลูกน้องไม่อยากขัดใจลูกพี่ คว้ากุญแจรถขับออกไป เป็นจังหวะเดียวกับประพลขี่รถวนกลับมาพอดี จำรถคนร้ายได้ทำให้รู้ว่าปานตะวันอยู่ในบ้านหลังนั้น รีบจอดรถมอเตอร์ไซค์แอบๆไว้ แล้วย่องเข้าไปในบ้านเป้าหมายเห็นสมุนสองคนนั่งอยู่หน้าบ้าน เขาแอบเข้าไปทางด้านหลัง รีบขึ้นไปที่ห้องนอนชั้นบน มีเสียงปานตะวันร้องให้ช่วยดังมาจากห้องหนึ่ง ประพลพุ่งไปที่ห้องนั้นทันที ก่อนปานตะวันจะถูกทวีศักดิ์ย่ำยี ประพลเข้าไปช่วยไว้ทัน ต่อยไอ้ชั่วหงายเงิบแล้ววิ่งไปคว้าแขนเธอพาหนี เธอไม่ลืมหยิบมือถือของทวีศักดิ์ติดมือมาด้วย ทั้งคู่พากันวิ่งไปที่ประตู ทวีศักดิ์ลุกพรวดขึ้นมาขวางก็ถูกประพลถีบซ้ำกระเด็น เสียงโครมครามดังไปถึงข้างล่าง พวกสมุนกลับคิดว่านายเล่นบทรุนแรงกับปานตะวันไม่ได้เอะใจอะไร ทวีศักดิ์คลานไปหยิบปืนในลิ้นชักโต๊ะหัวเตียงตามสองคนออกมาพลางตะโกนเรียกสมุน เฮ้ย หายไปไหนหมด ไอ้ดำ ไอ้กล้า โวยเสร็จ ทวีศักดิ์ยิงปืนขู่ดังเปรี้ยง คราวนี้สมุนตาเหลือกกว่าต้องเกิดเรื่องแน่ๆ รีบวิ่งไปดู เจอประพลพาปานตะวันหนีลงมาจากข้างบน เข้าไปขวาง ทวีศักดิ์สั่งให้พวกมันจับตัวสองคนนั้นไว้ ประพลบอกให้ปานตะวันหนีไปก่อน เธอลังเลไม่อยากทิ้งเขา ประพลต้องทำเสียงดุไล่เธออีกครั้ง เธอจึงยอมวิ่งไปทางหลังบ้าน ประพลอัดพวกสมุนลงไปกองแล้ววิ่งตามปานตะวันไป โดยมีทวีศักดิ์วิ่งไล่จนมาถึงหน้าบ้าน ทวีศักดิ์ยิงปืนขึ้นฟ้าขู่ให้หยุดหนี ประพลไม่ยอมหยุดดึงแขนปานตะวันวิ่งหนีต่อ เจอสมุนอีกคนที่ไปซื้อเหล้าขับรถมาขวางทางจะหันกลับไปทางเดิมทวีศักดิ์กับสมุนอีกสองคน ตามมาเสียก่อน ทวีศักดิ์สั่งให้ประพลส่งปานตะวันคืนมา ถ้าไม่อยากเห็นผีเฝ้าทะเล สมุนลงจากรถมาจับตัวเธอไว้ ทวีศักดิ์เดินถือปืนเข้ามาจะยิงประพล เธอร้องห้ามเสียงหลง อย่านะ ฉันยอมแล้ว ปล่อยเขาไปเถอะ ฉันขอร้อง ปานตะวันอ้อนวอนทั้งน้ำตา ประพลเห็นทวีศักดิ์ละสายตาไปมองเธอเตะปืนในมือกระเด็นแล้วถีบซ้ำเซถลาเป็นนกปีกหักก่อนพุ่งใส่พวกสมุนกระเด็นกระดอนกันไปคนละทิศคนละทางแล้วพาปานตะวันหนีทวีศักดิ์คว้าปืนยิงใส่กระสุนถูกแขนประพลเลือดสาดแต่เขาไม่หยุดวิ่งยังพาปานตะวันหนีอย่างไม่คิดชีวิตนับเป็นโชคดีของปานตะวันกับประพลที่วิ่งหนีมาเจอรถกระบะเก่าๆของลุงชาวประมงคนหนึ่งที่แวะปัสสาวะข้างทางทั้งคู่ปีนขึ้นไปซ่อนตัวอยู่ท้ายรถที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์หาปลาทำให้หนีลอดเงื้อมือคนร้ายมาได้เนื่องจากถนนไปบ้านลุงขรุขระประพลที่ซ่อนตัวอยู่ด้านหลังโดนรถกระแทกแผลถูกยิงร้องโอยลั่นลุงได้ยินเสียงจอดรถลงมาดูเจอทั้งคู่ซ่อนอยู่ท้ายรถก็โวยวายว่ามาทำอะไรบนนี้ พอดีพวกหนูหนีพวกโจรมาค่ะแล้วเพื่อนหนูเขาถูกยิง แล้วไปทำอะไรมาถึงโดนพวกมันไล่ยิงเอาลุงซักประพลหงุดหงิดเพราะเจ็บแผลถูกยิงโวยใส่ว่าอย่าเพิ่งถามอะไรได้ไหมพาเขาไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดลุงไม่พอใจที่เขาพูดจาไม่ดีไล่ลงจากรถปานตะวันต้องขอโทษลุงด้วยที่เพื่อนของเธอปากเสียขอร้องอย่าไปถือสาเพราะเขาสติไม่ค่อยดีถ้าอย่างไรคงต้องขอรบกวนลุงด้วย พูดจาแบบนางหนูนี่ค่อยน่าช่วยหน่อย ขอบคุณมากนะคะลุงปานตะวันยกมือไหว้ลุงปรกปรกลุงมองหน้าประพลพลางส่ายหัวก่อนกลับไปขึ้นรถขับต่อไปปานตะวันต่อว่าประพลทีหลังหัดพูดจาให้มันดีๆหน่อยพูดจาไม่เข้าหูแบบนั้นใครอยากจะช่วยสองคนเถียงกันอยู่ท้ายรถไปตลอดทาง ขณะที่ปานตะวันกับประพลหนีเอาชีวิตรอดมาได้ปัทมานอนไม่หลับกระสับกระส่ายอยู่บนเตียงใจหนึ่งเป็นห่วงปานตะวันแต่อีกใจหนึ่งต่อต้านพลันมีเสียงเคาะประตูห้องดังขึ้นเธอทะลึ่งพรวดไปที่ประตูนึกว่าเป็นพี่สาวครั้นเปิดประตูเจอตั้มยืนอยู่รีบปรับสีหน้าแทบไม่ทัน เขามาถามหาปานตะวันไปไหนเห็นอยู่อยู่หายไปจากงานปาร์ตี้ก็เลยเป็นห่วงเธอโกหกว่าพี่ปานหลับไปแล้วบ่นว่าเพลียมากก็เลยมานอนก่อน นี่ปัดก็ง่วงแล้วพี่ตั้มมีธุระแค่นี้ใช่ไหมถ้างั้นปัดไปนอนก่อนนะง่วงจะแย่ปัทมาแกล้งหาวอดวอด ไปนอนเถอะตั้มว่าแล้วเดินจากไปปัทมาถอนใจโล่งอกที่เขาไม่สงสัยอะไร ลุงไม่ได้พาประพลกับปานตะวันไปส่งโรงพยาบาลแต่พากลับมาบ้านตนเองเนื่องจากเห็นว่าบาดแผลของเขาไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรแค่ถากๆเท่านั้นอีกอย่างโรงพยาบาลอยู่ไกลมาก ป้าเมียลุงต้อนรับขับสู้อย่างดี เอากล่องยามาให้พร้อมกับเสื้อผ้าสะอาดๆและที่นอนหมอนมุ้งมาให้ทั้งคู่นอนที่ระเบียงบ้าน ฉันไปนอนก่อนละมีอะไรก็เรียกแล้วกันและพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันอีกทีจะเอายังไง ปานตะวันขอบคุณลุงมากที่ช่วยเหลือ ประพลขอบคุณท่านเช่นกัน ลุงมองเขางงๆว่ามาอารมณ์ไหน แล้วชวนป้าเข้านอน ปานตะวันจัดการทำแผลโดนยิงให้ประพลเสร็จก็เป่าเพียงๆที่แผลให้เขาเหมือนเด็กๆ ใหญ่บ้อง เดี๋ยวน้ำลายเธอโดนแผลฉันติดเชื้อขึ้นมา โดนตัดแขนกันพอดี ประพลแกล้งโวย ขอบคุณนะที่มาช่วยฉันวันนี้ ถ้าไม่ได้คุณฉันคงแย่ ประพลเสก้มดูแผลหลบสายตาอ่อนโยนของเธอ ทำเหมือนไม่ได้สนใจคำขอบคุณ หลังอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย ปานตะวันแอบหยิบมือถือของทวีศักดิ์ที่ขโมยมาเอาไปขว้างทิ้งทะเล นันทิตาที่พยายามโทรถามความคืบหน้าเรื่องจัดการกับปานตะวันจากทวีศักดิ์ก็เลยติดต่อไม่ได้ ด้านประพลอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเดินมาที่ระเบียงบ้าน เห็นมุ้งกางไว้เรียบร้อย เสื้อเปื้อนเลือดของตนเองก็ถูกซักทำความสะอาดตากไว้บนราว เขามองเข้าไปในมุ้งไม่เห็นปานตะวัน ก็กวาดตามองหา เจอเธอยืนอยู่คนเดียวริมทะเล ก็เป็นห่วงเกรงจะมีเรื่องอีก รีบตามกลับมานอน ทั้งปานตะวันและประพลต่างเกี่ยงกันให้อีกฝ่ายนอนในมุ้ง เธออ้างว่าเขาบาดเจ็บและที่สำคัญไม่เคยต้องลำบาก ดังนั้นควรจะต้องนอนสบายๆในมุ้ง ส่วนเขาอ้างว่าผู้ชายต้องเสียสละให้ผู้หญิง เถียงกันอย่างไม่มีใครยอมใคร สุดท้ายประพลใช้กำลังดึงปานตะวันเข้ามุ้ง สั่งให้นอนในนี้ ไม่ต้องเถียงให้มากความ เธอจำใจลงนอน เขาคว้าหมอนอีกใบมาวางนอกมุ้งก่อนล้มตัวลงนอนเช่นกัน ตกดึก ประพลเป็นไข้จากแผลถูกยิงฝันร้ายถึงตอนเป็นเด็กที่พ่อกระชากกีตาร์ไปโยนทิ้ง ละเมอร้องห้ามเสียงลั่น ปานตะวันตกใจตื่นพยายามเขย่าแขน เรียกให้เขารู้สึกตัว ถึงได้รู้ว่าเขาตัวร้อนจี จะลุกไปเอายาแก้ไข้มาให้ แต่เขาคว้ามือเอาไว้ ขอร้องทั้งที่ยังหลับอยู่ว่าอย่าไปไหน เธอชะงัก พ่ออย่าทิ้งแม่ เธอมองเขาด้วยความสงสารจับใจ นึกถึงตัวเองที่ถูกแม่ทิ้งเช่นกัน ปานตะวันคอยเช็ดตัว เช็ดหน้าตาให้ประพล และป้อนยาแก้ไข้ให้กิน เขาสลึมสลือมองเธอก่อนจะหลับไปอีกครั้ง เธอนึกถึงตอนที่เขาถูกปราการตบหน้า แววตาเจ็บช้ำของเขาทำให้เธอสงสารจับใจ กุมมือเขาไว้ ฉันเข้าใจคุณ สู้ๆนะคะ ปานตะวันยิ้มให้เขาที่หลับอยู่ วางมือเขาลงแล้วดึงผ้ามาห่มให้ นั่งเฝ้าไข้อยู่อย่างนั้นจนเผลอหลับไป ประพลรู้สึกตัวตื่นตอนฟ้าเริ่มสาง เห็นปานตะวันนอนขดอยู่ข้างๆ นึกถึงตอนสลึมสลือ เห็นรางๆว่าเธอกำลังเช็ดตัวให้ ตัดสินใจอุ้มเธอไปไว้ในมุ้ง ดึงผ้ามาห่มให้ มองเธอที่หลับสนิทสุขใจอย่างบอกไม่ถูก ใบหน้าชวนหลงไหลของเธอทำให้เขาโน้มตัวเข้าไปจะหอมแก้ม เธอพลิกตัวพอดีประพลได้สติรู้ดีว่าไม่ควรคิดอะไรกับเธอมากไปกว่านี้ รีบถอยออกมา จากนั้นไม่นาน ปานตะวันลืมตาตื่นขึ้นงงๆว่ามานอนในมุ้งได้อย่างไร เห็นประพลนั่งอยู่ริมระเบียงร้องทัก ทำไมตื่นเช้าจัง แล้วเดินมานั่งข้างๆ ติงว่ามานั่งตากลมแบบนี้เดี๋ยวไข้ขึ้นอีก เขาบอกว่าตนเองหายไข้แล้ว ส่วนแผลที่แขนก็ไม่เจ็บแล้ว เธอเป็นห่วงเขาแทบแย่ นี่ถ้าเขาเป็นอะไรไป เธอคงรู้สึกผิดไปจนตาย เขาคุยโม้ว่าคนอย่างเขาไม่ตายง่ายๆหรอก ไม่ต้องเป็นห่วง แล้วเห็นเธอเอาแต่จ้องหน้าถามว่ามีอะไร คือฉันขอบคุณอีกครั้งนะที่มาช่วยฉัน ฉันจะไม่ลืมเลย เพราะถ้าไม่ได้คุณชีวิตฉันคงพังไม่เหลือชิ้นดี หลายครั้งถ้าไม่ได้คุณมาช่วยไว้ ฉันคงแย่ ฉันก็ขอบใจเธอเหมือนกันที่ดูแลฉันเมื่อคืน ขอบคุณกันและกันเรียบร้อย ต่างขอโทษที่เคยทำไม่ดีกับอีกฝ่ายเอาไว้ ประพลยังขอโทษเผื่อแม่กับปณิตาอีกด้วยแล้วถามเธอว่าทำไมถึงไปทำงานที่ค็อกเทลเล้า เธอชวนเขาไปเดินที่ชายหาดก่อนเล่าให้ฟังว่าตนเองมีแม่มีน้องต้องดูแล การทำงานที่นั่นเป็นหนทางทำให้เธอมีเงินพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ส่วนใครจะมองว่าเธอเป็นผู้หญิงขายตัวก็ช่าง เธอไปห้ามความคิดใครไม่ได้ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองว่าเธอเป็นอย่างไร แล้วมันจะต้องใช้เวลานานแค่ไหน ไม่รู้สิคะ แต่เวลาที่ผ่านมาคุณเห็นฉันเป็นยังไงบ้างมันพิสูจน์อะไรในตัวฉันได้บ้าง ปานตะวันเห็นเขาเงียบก็เลยพูดอีกว่า คุณไม่ตอบ แสดงว่าฉันยังพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นไม่มากพอ งั้นฉันจะพยายามทำให้คุณเห็นว่าฉันเป็นคนอย่างไร ด้วยการกระทำไม่ใช่แค่คำพูด แล้วทำไมเธอถึงอยากเป็นนักร้อง เพื่อเงิน เธอยอมรับว่าเงินเป็นเหตุผลส่วนหนึ่ง และที่เคยบอกเขาว่าการร้องเพลงสำหรับเธอคือความฝันคือความรักแต่อีกส่วนหนึ่งเธออยากมีชื่อเสียง เพราะถ้าเธอมีชื่อเสียงอาจทำให้เธอได้เจอกับแม่ที่ทิ้งเธอไปตั้งแต่เธอยังเด็ก เธออยากเจอท่าน อยากถามว่าทิ้งเธอไปทำไม และการมีชื่อเสียงอาจทำให้ท่านจำเธอได้ แล้วกลับมาหาเธอ แล้วถ้าท่านไม่มาล่ะ คำถามแทงใจดำทำเอาเธออึ้ง ประพลสงสารเธอมาก เสนอตัวจะช่วยตามหาท่านให้ หวังว่าการช่วยเธอครั้งนี้เขาคงไม่ต้องเจ็บตัว แต่ให้เธอจำไว้ว่าเธอกำลังจะเป็นหนี้บุญคุณเขาอีกเรื่องหนึ่ง เธอมองเหล่คราวนี้เขาจะคิดกี่บาท เขาไม่ได้งกแบบเธอ ก็เลยไม่คิดเงิน ในเมื่อเขาทำให้ฟรี เธอจึงรับข้อเสนอ